ที่8นะ มัจฉริยะ คือความตระหนี่ มัจฉริยะ แปลว่าความตระหนี่ คือ มีคนอยู่ประเภทนึง มีคนอยู่ประเภทอยู่ในโลกนี้ มีอะไรแต่อะไรแต่ก็แม้เหลือใช้ นะ แม้เหลือใช้ ก็ไม่อยากให้คนอื่นเขาขนาดเหลือแล้วนี่แหละ ยิ่งกว่านั้น ไอ้ของตัวเนี่ยแหละเวลาจะใช้ ก็ใช้อย่างชนิดที่เรียกว่า มัน อย่างที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าขี้เหนียวอะนะ มันใช้ไม่สมฐานะยกตัวอย่างบ้านเดิมอาตมาอยู่จังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้แกก็ตายไปแล้วอย่าเอ่ยชื่อแกเลย หน้ามะม่วงเนี่ยฤดูเนี่ยฤดูมะม่วง แกเข้าไปในตลาด แกไปซื้อมะม่วงไอ้มะม่วงสุกเหลืองลูกโตๆแกไม่ซื้อหรอก แกต้องไปหาไอ้มะม่วงเน่าๆเป็นจุดเป็นด่างเป็นดำนั่นแหละ ซื้อ ราคามันถูกหน่อย เอามากิน เศรษฐีเมืองกาญใช่ไหม <laughs> แกเป็นของแกอย่างนั้น เวลาแกจะซื้อผักตอนเช้าก็ยังไม่ซื้อ รอให้ใครแต่ใครซื้อให้หมดก่อน สายๆแกเข้าไป แล้วแกก็ไปเลหลังไอ้ที่มันเหลือเหลือเท่าไหร่แกก็เอามามันถูกหน่อย จะสดมั่งไม่สดมั่งมันจะมีเน่ามีหนอนอะไรมั่งก็ราคามันก็ถูกเนี่ย แกก็เอาอย่างนั้นละมากิน นะ เวลาแกไปร้านขายไข่คำแรกที่แกถามก็คือมีไข่บุบไหม <laughs> ไข่ดีๆแม่ไม่กินหรอกแม่จะกินไข่บุบ <laughs> ดีไม่ถามหาไข่เน่า <laughs> คนอย่างนี้มันมีอยู่ในโลก เอาไปเจอมา นึกไม่ถึงว่าในโลกจะมีคนพันนี้อยู่แต่มันมี แล้วก็เป็นเศรษฐีซะด้วย ก็เคยถามคุณยายอาจารย์เอ๊ะ ทำไมเนาะมันก็เป็นเศรษฐีน่ะ แต่ทำไมจึงมีนิสัยอย่างนี้ ก็พบว่าพบในอดีตเขาก็ทำทาน แต่ทำทานเสร็จแล้วเสียดายในภายหลัง นะ ทำทานแล้วเสียดายในภายหลัง เพราะฉะนั้นด้วยอำนาจกุศลผลบุญก็ส่งให้มาเป็นเศรษฐีได้เพราะทำทาน อำนาจกุศลผลบุญนั้นส่งให้มาเป็นเศรษฐี แต่เนื่องจากเสียดายในภายหลัง เพราะฉะนั้นแม้เป็นเศรษฐีแล้วจะอยู่จะกินอะไรมันก็ติดนิสัยข้ามชาตินะมันเสียดายเพราะฉะนั้นต้องไอ้ที่เขาโยนทิ้งแล้วเราไปเก็บมากิน ดีหน่อยยังไม่ถึงไปคุยกองขยะมากินแข่งกับหมูกับหมาเท่านั้นนะนี่เป็นอย่างนี้ ก็ถามตัวเองแล้วกันนะบนศาลาเนี่ยเคยมีบ้างไหมให้ทานแล้วบางครั้งเสียดาย เคยเป็นบ้างไหม เคยเจ้าค่ะ เคยเป็นบ้างไหม ไม่เคยเลยเคยเป็นบ้างไหม ไม่เคยแน่ใจนะโกหกพระแล้วตกนรกไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย <laughs> เคยเป็นบ้างไหมให้ทานแล้วเสียดายในภายหลัง ไม่เคย หลวงพ่อเคย จะเล่าให้ฟัง บางทีเราก็หวังจะช่วยเขาล่ะให้ทานเข้าไป แม่เคืองจริงๆเลยพอให้ไปแล้ว นึกว่าจะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย พอได้จากเราไป พ้นหลังเราไปหน่อยเดียวแล้วมันไปนั่งกินเหล้าซะฉิบ เสียดายเหมือนกันรู้อย่างนี้พอไม่ให้หรอก ก็ มันยังไม่หมดกิเลสมันก็มีเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้หายไปแล้วนะเมื่อก่อนเป็น แต่ว่าทำบุญกับผู้มีศีลไปแล้วเราไม่เคยเสียดาย แต่ทำบุญไปกับคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยแล้วมันไปทำไม่เข้าเรื่องเข้ารางเสียดาย เสียดาย ไอ้กรณี ที่ทำให้ติดนิสัยมาถึงกับว่าเนี่ย เป็นเศรษฐีแล้วยังต้องมาหาไอ้ของที่เขาทิ้งแล้วกินไอ้พวกนี้ มาจากว่าทำทานแม้กับพระสงฆ์องค์เจ้าแม้กับผู้มีศีลแล้วยังเสียดายในภายหลังจึงได้ติดอาการอย่างนี้มานะแต่ว่าเสียดายกับ คน มันไม่ถึงกับขนาดนั้นหรอกไม่ถึงกับขนาดนั้นแล้วรู้แล้วเราก็เลิกเสียแล้วก็เหตุนี้เองทำให้เวลาจะช่วยใครจะทำบุญทำทานให้ใครในภายหลัง ดูแล้วก็ดูอีก ดูแล้วคนอย่างนี้ให้ไปเดี๋ยวก็ไปกินเหล้าให้ไปแล้วเดี๋ยวก็ไปเล่นไพ่เดี๋ยวเราจะอดเสียดายไม่ให้เลยตัดใจไม่ให้มันตั้งแต่ต้นมือซะเลย เลือกให้แต่คนที่เขาดีๆไป เราจะได้ไม่มาเพาะนิสัยตระหนี่ขึ้นมามันเป็นอย่างนี้ ความตระหนี่เนี่ย ความตระหนี่คือมีอะไรแล้วแม้ส่วนเกิน ก็ยังไม่อยากให้คนอื่น ไอ้คำว่ามีอะไรแล้วน่ะ มีในที่ไอ้อะไรที่ว่าเนี่ยมันหมายถึงหลายๆอย่าง ตั้งแต่หนึ่งตระหนี่วัตถุสิ่งของ เป็นยังไงตระหนี่วัตถุสิ่งของ มีข้าวปลาอาหารเหลือจะกิน แหมขอทานมายังไม่ให้มันเลยโธ่เอ้ยมันก็จะตายแล้วแบ่งให้มันกินสักหน่อยเถอะนะมันจะเป็นอะไรไปไม่ให้ ว่าไงไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันได้ใจ <laughs> วันหน้าเดี๋ยวมันจะมาเอาอีก เป็นสะพันนี้อย่างนี้ ตระหนี่วัตถุสิ่งของ อันที่สอง ตระหนี่พวก ตระหนี่พวกพ้อง เป็นยังไง คือจะมี ยศจะมีทำงานอยู่ที่เดียวกันเนี่ย จะมีคนอยู่ประเภทหนึ่ง จะมีคนอยู่ประเภทหนึ่ง ซึ่ง ทำให้บ้านเมืองล่มจมได้ คือบ้าสถาบัน บ้าสถาบันสมมติตัวเองอย่างอาตมาจบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มา สมมุตินี่จบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มา ถ้าพูดถึงเกษตรเมื่อไหร่ล่ะก็ดีที่สุดเกษตรศาสตร์บางเขนนี่เยี่ยมเลย ถ้าจะรับใครทางแผนกนี้ทางด้านการเกษตรแล้วที่อื่นไม่รับต้องเอามาจากบางเขนที่อื่นไม่เอามันสู้พวกเราไม่ได้ ไอ้นี่ตระหนี่พวก มันเป็นอย่างนี้ บางกรมบางกอง บางกรมบางกอง ก็ อย่างสายการปกครองกันแล้วกันเช่นสายรัฐศาสตร์เนี่ย รัฐศาสตร์สายการปกครองเดี๋ยวนี้ก็มีหลายมหาวิทยาลัยที่สอนเช่นรามคำแหงก็มีสอนจุฬาก็มีสอนธรรมศาสตร์ก็มีสอน แปลก พอพวกของตัวได้เป็นใหญ่แล้วก็ สมมติ ผู้ที่จบมาจากจุฬาได้เป็นหัวหน้าหน่วยงานที่ตรงนี้ ถ้าจะรับลูกน้องสายรัฐศาสตร์แล้วก็ ถ้ามันจะจบจากจุฬาฉันไม่รับ เก่งไงฉันก็ไม่เอา งัดพรรคพวกคนอื่นกระเด็นไปหมดนะเก่งไงก็ไม่เอา ในเวลาเดียวกันสายธรรมศาสตร์พอขึ้นมา ใครจบธรรมศาสตร์จะดีจะเลวไงรับเอาไว้หมด แต่ว่าสายอื่นเข้ามาเตะกระเด็นไปหมด บางคนจบจากรามคำแหงมาได้ดิบได้ดีมา พอใครไม่ใช่สายเดียวกับรามคำแหงจะมาเข้ามั่ง จะดีจะไม่ดีไงไม่รู้ ตั้งกำแพงเตะกระเด็นเอาไว้หมดนะอย่างนี้ เรียกว่าตระหนี่พวกพ้องตระหนี่วงตระกูล รวมไปถึงแม้กระทั่งการเหยียดผิวกัน ไอ้เราผิวขาวจะต้องไอ้ผิวเหลืองจะต้องดีกับผิวดำไอ้ผิวขาวจะต้องดีกับผิวเหลืองบ้าบออะไรกันก็ไม่รู้ละ มันก็มีอยู่ ถามตัวเราเองว่าเอ๊ะไอ้นิสัยชอบเหยียดผิว ดูถูกคนอื่นนี้มีบ้างไหม เราก็ว่าเราไม่มีแต่ลองตั้งคำถามดูเถอะ สมมุติก็แล้วกัน ว่ามีเขมรอพยพมานั่งฟังเทศน์หลวงพ่ออยู่เนี่ยเราจะให้เกียรติเขาสักแค่ไหน กับฝรั่งเข้ามานั่งฟังเทศน์เราให้เกียรติเท่ากันไหม ถ้าไม่เท่าเมื่อไหร่นั่นแหละเรายังมีตระหนี่พวกอยู่ โดยทั่วไปคนเรามักจะมีความตระหนี่พวกพ้องอยู่ลึกๆในใจ เพียงแต่ตัวเองไม่รู้เท่านั้นเอง ก็ พยายามแก้ไขเสีย ไอ้นิสัยพวกนี้เอาให้มันขาดจากใจให้ได้ แล้วเราอยู่ไหนเราจะสบายสบาย มันจะเป็นแขกมันจะเป็นเจ๊กมันจะเป็นไทยมันจะเป็นฝรั่ง มันจะเป็นเบื้อกอะไรก็ช่างหัวมันเถอะ เข้ามาถึงเราแล้วให้ถือว่า เสมอภาคกัน แล้วก็มีอะไรก็ว่ากันตามเนื้อผ้า อย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทำให้ดู พระองค์ว่าอย่างนี้ แม่น้ำเนี่ย ในโลกนี้แม่น้ำมีหลายสาย แต่ละสายก็ไหลผ่านแผ่นดินมาต่างกันเพราะฉะนั้นน้ำ บางแม่น้ำสีเหลือง บางแม่น้ำสีแดงบางแม่น้ำขุ่นคลักบางแม่น้ำรสกร่อยบางแม่น้ำรสเปรี้ยว แต่มันจะรสอะไรมันจะสีอะไรก็ตามทีเถอะ พอลงไปในทะเลแล้วรสเดียวกันคือ รสเค็ม สีเดียวกันคือสี น้ำทะเล ไม่ต้องมีการแยกกัน นะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า ในศาสนานี้ ไม่ว่าใครจะเป็นลูกกษัตริย์มาบวช เป็นลูก พราหมณ์มาบวช เป็นลูกเศรษฐีมาบวช เป็นลูกชาวบ้านธรรมดาบวชหรือจะเป็นขอทานมาบวชพระองค์ถือว่าเป็นลูกของพระองค์เท่านั้นเสมอหน้ากันหมดเลย ไม่เลือกที่รักมักที่ผลักที่ชัง ฝึกกันให้ดี ถ้าเรา ไม่พยายามที่ จะฝึกนิสัยอันนี้แล้วก็ที่พยายามจะฝึกนิสัยไม่ตระหนี่ตระกูลหรือไม่ตระหนี่พวกพ้องอย่างนี้ได้แล้วก็ เมืองไทยจะเจริญอีกเยอะ ขณะนี้ตามที่ทำงานต่างๆเจอปัญหาตรงเนี้ย คือแยกกันเป็นก๊กก๊กก๊กในที่ทำงานที่เดียวกันนี่แหละอุ้ย ไม่ลงกันเพราะว่ามาจากคนละสถาบัน ทั้งที่วิชาการที่เรียนกันมาก็ไอเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าคนละสถาบัน เลยแยกก๊กแยกเหล่ากันแทบจะตีกันตาย แย่จริงๆอย่าไปเป็นกัน อันที่สาม ตระหนี่ที่อยู่ ตระหนี่ที่อยู่ หวง กันท่าเพื่อน ตามหอพักต่างๆในมหาวิทยาลัยอาตมาเจอ ที่มันก็เหลือตั้งเยอะ แต่พอมีคนก็ไม่ใช่ของตัวด้วยนะ ก็เป็นที่ของมหาวิทยาลัยน่ะที่พักนั่นน่ะ แต่พอมีใครจะมาอยู่เพิ่มแล้วพยายามจะกีดพยายามจะกัน แม้ที่สุดเป็นวัดก็เช่นกัน วัดบางวัดกีดกันไม่ให้ พระที่มาจากวัดอื่นมาอยู่ร่วมอาศัยแต่ว่ามันก็มีข้อแม้ อย่างที่วัดนี้ จะว่ากีดกันที่อยู่อาศัยไหมดูเผินๆใช่ แต่เจาะลึกเข้าไปแล้วไม่ใช่ คือขณะนี้เนี่ย ถ้าจะมีพระจากวัดที่วัดอื่นมาขออยู่ประจำที่นี่แล้วก็บอกตรงๆว่าไม่รับ มีที่อยู่ไหมมีกุฏว่างๆก็มี อาทิตย์ที่ไม่รับเนี่ย เพราะว่าอย่างนี้ พระภิกษุเนี่ยในการปกครองมันต่างกับทางโลก ทางโลกเนี่ยนะ เราปกครองกันอยู่ได้ด้วยอะไร หนึ่ง อยู่ได้ด้วยยศด้วยตำแหน่ง สอง ด้วยรายได้คือเงินเดือน หรือลาภผล ถ้าเจ้าไม่อยู่ในโอวาทฉันไม่ขึ้นเงินเดือนนะนี่ทางโลก ก็เลยต้องอยู่ในโอวาทหรือนอกจากไม่ขึ้น เงินเดือนให้แล้วถ้ามาอยู่ในโอวาทฉันจะลดตำแหน่งซะด้วยก็เลยกลัวก็เลยเกรงกันก็ปกครองกันอย่างนี้ แต่ในทางสงฆ์มันไม่มีอะไร จะไปเอายศที่ไหนล่ะมันก็ไม่มี อยู่วัดเดียวก็ไม่รู้จะไปเอายศมาจากไหน แล้วลาภผลล่ะมันจะไปเอามาจากไหนก็ต่างคนต่างองค์ก็ต่างบิณฑบาตมาด้วยกัน ทีนี้ถ้าเกิดมีพระรูปใดเกเรขึ้นมาปกครองกันยากเหลือเกินแก้ไขกันยาก ด้วยเหตุนี้ของเราที่นี่เพื่อป้องกันแก้ไขในเรื่องของการที่ปกครองยาก เราจึงเอาว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันใครจะมาบวชก็มาถือศีลห้าถือศีลแปดอยู่ที่สัก5 ปีก่อนอบรมกันไป ดูนิสัยใจคอว่าเห็นว่าเป็นคนดีแล้วก็รับไว้เข้าหมู่อย่างนี้จะได้ไม่เดือดร้อน เพราะฉะนั้นถ้าพระวัดอื่นอยากจะมาอยู่ที่วัดนี้มั่งได้ไหมได้ มีข้อแม้ สึกซะก่อนแล้วมาอยู่ให้เห็นใจกันสัก5 ปีใช้ได้แล้วบวชใหม่ก็ยังไม่สายเกินไป นะ ไม่ใช่ไปกันแต่ว่าเนี่ยไม่รู้หัวนอนปลายเท้ารับเข้ามาแล้วมันยุ่ง พระอาตมาเคยโดนมาแล้วเมื่อพรรษาที่สอง พรรษาที่สองก็มีพระ จรมาจากที่อื่นก็เห็นว่าอายุมากแล้ว ก็ให้ความนับถือให้ความเกรงใจ อ้าวอยู่ไม่กี่วันจะไล่เราออกจากวัดนี้ถ้าเราจะเป็นเจ้าอาวาสเองแล้วกัน มีอยู่ ก็เลยในภายหลังก็เลยต้องระวังกันบ้างเพราะว่าการบวชเป็นพระภิกษุจริงๆแล้วเนี่ย ผู้ที่จะบวชเนี่ย จะต้องได้รับการคัดเลือกอย่างดีแต่ว่าในระยะหลังปล่อยปละละเลยกันมาก ไม่ได้รับการคัดเลือกอย่างดีก็มีคนที่แอบแฝงเข้ามาบวชกันอยู่ ก็เลยทำให้เกิดความอึดอัดเพราะฉะนั้นแม้ไม่ตระหนี่ที่อยู่บางครั้งดูไปก็เหมือนตระหนี่ ความจริงไม่ใช่ ก็ระวังกันให้ดีกันละกัน นะ อันที่สี่ตระหนี่ธรรมะ คือหวงความรู้นั่นเอง บางคนครูบาอาจารย์ทางโลกนี่แหละ ท่านมีความรู้ลูกศิษย์ก็มากราบ มาไหว้มาขอวิชาความรู้ ท่านให้เหมือนกันสอนเหมือนกันแต่ร้อยท่านสอนให้50ไม่สอนหมด อันนี้ก็ขึ้นเป็นกรณี คือถ้าลูกศิษย์ไม่แน่ใจว่ามันจะเกเรหรือเปล่าล่ะถ้าท่านสอนให้ร้อยสอนให้50อันนี้ไม่ตำหนิกัน เพราะว่าต้องระวังเดี๋ยวแกจะเอาความรู้ไปใช้ในทางที่ผิด แต่ดูออกแล้วว่านี่ไม่ใช่คนเกเร แล้วรู้ร้อยยังสอนแค่50อย่างนี้ใช้ไม่ได้ อย่างนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่าทำให้โลกไม่เจริญ แต่ว่า พอคนนี้ ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนดี ไอ้จะไม่สอนหรือก็กระไรอยู่สอนก็เลยสอนให้ 50% อย่างนี้ไม่ว่ากัน แต่ดูออกแล้วว่าเป็นคนดี ต้องสอนให้ครบร้อย ยิ่งกว่านั้นแล้วมีอะไรอีกไปค้นเอามาให้ลูกศิษย์อีกอย่างนี้จึงใช้ได้ ทัตตะชีโวค้นตำราก็อย่าเทศแต่ละครั้งค้นตาเล เทศแล้วไม่กลัวหรอกว่าจะใครจะรู้มากกว่าดีสิ รู้มากกว่าอาตมาวันหลังอาตมาจะได้ไม่ต้องค้นไปคว้าเอาเลยช่วยเทศให้ฟังทีจะได้มาเป็น ได้ไม่ต้องคว้า แล้วขออภัยได้ไม่ต้องค้นเอาแต่คว้าก็พอ อีตอนนี้ยังต้องค้นอยู่ จะเทศแต่ละครั้งหนึ่งต้องค้นตำรา สองต้องค้นเข้าไปในตัวเลยทำใจให้มันหยุดทำใจให้มันนิ่งเช็คแล้วเช็คอีกว่าความเข้าใจของเรานี่ตรงตามความเป็นจริงไหม พอตรงแล้วจึงค่อยเอามาเทศ คราวนี้ถ้าสอนเข้าไปแล้วเขารู้มากกว่าเราดีเลย วันหลังให้เขาเทศแทนแล้วเราไปคว้าเอามาได้ไม่ต้องค้นอีกแล้วสบาย ไม่เคยหวงความรู้ใครเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกแหมทัตตะชีโวหวงความรู้แล้วคิดผิดนะ <laughs> กลัวอย่างเดียวกลัวจะรับไปได้ไม่หมดเท่านั้นแหละ อันที่ห้า ตระหนี่ตระกูล ตระหนี่ตระกูล แม้ เรามันตระกูลเศรษฐี จะรับลูกเขยจะรับลูกสะใภ้เข้ามา ไม่ได้หรอกไอ้นี่มันจนกว่าเรา ถ้าอย่างนี้ ก็ผิดไปเพราะอะไร เพราะว่าความเป็นคนนั้นไม่ได้วัดกันด้วยความเป็นคนดีหรือไม่ดีความเป็นคนดีไม่ใช่วัดกันด้วยตระกูล มันวัดกันด้วยความดีที่เราทำ เพราะฉะนั้นเราเที่ยว มาหวงแหนตระกูลโดยใช่ที่อย่างนี้ไม่ถูกต้อง ใคร เป็นคนอย่างนั้น เลิกเสีย บางที ถือดีว่าตระกูลของเราร่ำรวย พอจะรับเขยรับสะใภ้ทั้งๆที่ก็เป็นคนดีแต่ว่ามันรวยไม่เท่าเราหน่อยเดียวละ กีดกันมันออกไปก็ บางทีก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาอีกตั้งเยอะแยะนะ อย่าเอาตระกูลเป็นเครื่องวัด เอาความดีที่เขามีอยู่นะเป็นเครื่องวัดว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี ถ้าเขาเป็นคนดีแล้วก็ มันจะเป็นตระกูลอะไรก็ช่างหัวมันปะไรเรา อุ้มชูมันขึ้นมาเถอะ ดูตัวอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราสิ ลูกใครมาบวชขอให้เป็นคนดีมาบวชเถอะพระองค์รับหมดไม่ตระหนี่ตระกูลไม่ตระหนี่วรรณะเลยเชียว แต่ว่าเอาละเราห้ามตัวเราไม่ให้เป็นอย่างนี้เราห้ามได้ แต่เราห้ามคนอื่นนะเราห้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้จะไปติดต่ออะไรกับใครแล้วก็นะ อารัมภบทกันให้ดีซะหน่อย อย่างดูซิว่า เขามีความตระหนี่ในสิ่งทั้งห้าอย่างที่ว่ามานี้มั่งไหม ถ้ามันยังมีความตระหนี่อันใดอันหนึ่งในห้าอย่างนี้แล้วก็ ไอ้อย่างไหนที่เขาตระหนี่ไอ้อย่างนั้นเราก็อย่าเพิ่งไปแตะกับเขาเลย อากาศมันร้อนๆพูดกันยาก เดี๋ยวมันจะมีเรื่องมีราวกันเสียก่อนกว่าจะพูดกันเข้าใจนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความตระหนี่ ตระหนี่ทั้งทรัพย์สินเงินทองตระหนี่ทั้งพวกพ้องตระหนี่ทั้งที่อยู่อาศัยตระหนี่ธรรมะแล้วก็ตระหนี่ตระกูล